อ่ะดำเร็ว ดำ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะลูกอ่ะค่อยๆกินลูกอ่ะ อ่ะ ขาว ขาว อ่ะอ่ะลูกอ่ะ เจ้าดำ เจ้าดำนี่จะดูเรียบร้อยหน่อยครับอ่ะ ขาว ขาว อ่ะลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะ อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ วันนี้เป็นวันที่ 21 ตุลาครับเพื่อนๆพี่ๆแม่ๆเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะได้อยู่กับน้องครับ เพราะผมจะได้ย้ายที่ทำงานครับ มีพบแล้วก็ต้องมีจากครับ คิดซะว่า สร้างบุญร่วมกันแค่นี้ครับ ดูแลตัวเองนะลูกนะอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะอ่ะ ลูกอ่ะ ดูแลตัวเองนะครับนะอ่ะอ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ ดำ ให้ดำก่อนให้ดำก่อน เอาลูกอ่ะ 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 อ่ะ เอ๊ะจะทำไม เจ้าดำยืนไม่ได้เหมือนเจ้าขาวอ่ะ อ่ะลูกอ่ะดู อ่ะลูกอ่ะ ล่วงแล้วล่วงแล้ว เออ อ่ะลูกอ่ะ <laughs> อ่ะลูกอ่ะ อุ้ยล่วงแล้วอ่ะลูกอ่ะ อ่ะ ดำ ดำลูกอ่ะดำ วันสุดท้ายแล้วครับที่ผมจะได้ดูแลน้อง ผม ย้ายที่ทำงานครับ อ่ะลูกเอา มีพบแล้วก็ต้องมีจากครับ เอาลูกเอา หลังหนูนะโตไวๆนะลูกนะดูแลตัวเองให้ได้นะ อ่ะขาว ขาว ดูดดิลูกดูดเลยดูดดูดเออ ดูดดูดดูดอ่ะอ่ะ โอ้ย อ่ะ วันสุดท้ายแล้วต้อง วันสุดท้ายแล้วครับวันที่ผมจะได้ดูแลน้องๆเขา เพราะผมต้องย้ายที่ทำงานครับ สงสาร อ่ะลูกอ่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะลูกนะที่พ่อจะอยู่กับหนูนะ ขอให้หนูแคล้วคลาดปลอดภัยนะลูกนะโตไวนะลูกนะอ่ะดำ ดำ ดำลูก อ่ะ